ไม่มีใครเกิน ก็คือฉมวกเพชร5พลังนะครับ มีทั้งดอกไม้ป่าพงสว่างเรืองศักดิ์เพชรยินดีสมิงหนุ่มสิทธิบุญธรรมพนมทวนเล็ก5พลังแสนชัยสอคำสิงห์สายฟ้าแสงมรกตนะครับซุปเปอร์เล็กสอนอีสานสมรักคำสิงห์บุญหลายสอธิริกุลเพชรดำลูกบ่อไร่นะครับ นี่แหละครับแต่ละคนแต่ละคนแล้วก็อีกคนหนึ่งยอดมวยแต่เล็กน้อยก็คือสามารถพยัคฆ์รุนแล้วก็ก้องธรณีด้วยนะครับ
ครับถือว่าถูกคู่เลยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยชื่อชั้นนี่ ดูว่าพีระพัฒน์จะได้เปรียบนะครับแต่ว่าก็หายไปเหมือนกัน มีไปชกเคลื่อนไหวอยู่เวทีภูธรหลายครั้งนะครับ วันนี้มาเจอกับเพชรน้ำหนึ่งซึ่งชกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับสม่ำเสมอกระดูกมวยความเก่าจะช่วยได้หรือเปล่านะครับต้องติดตามครับ
อ่ะนี่ครับโอ้โหเดินทางมาถึงคู่เอกแล้วครับเรียนแจ้งกับแฟนๆนะครับวันนี้ True for You ครับมาให้ท่านรับชมเต็มอิ่มเลยครับมวยมันวันศุกร์ของเรา5คู่นะครับจบจากคู่เอกยังมีอีก1คู่ครับเพชรกาก้าโชติบางแสนกับโปเต้วุฒิเมืองเลยครับคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปนี่วันนี้ตอนนี้ดูคู่เอกก่อนครับฝ่ายแดงเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ ฝ่ายน้ำเงินพีระพัฒน์มวยเด็ด789ครับ128ปอนด์ เรามาดูประวัติของทั้งคู่นะครับ ฝ่ายแดงครับเพชรน้ำหนึ่ง ต่อสุรัตน์ครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับอารันนุชกลางให้คะแนน3ท่านธงชัยทองเสวกปรวัตรแขกสินธรและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
นี่ครับดูสัดส่วนเปรียบเทียบกันชัดๆเลยครับสัดส่วนน้ำหนักส่วนสูงสถิตินะครับ นี่
นี่แหละครับคู่เอกวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็นึกถึงโตโยต้านะครับต้องโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมด21สาขาเข้าสู่บริการ19แห่งรับเงินยนต์ตั้ง8ปีรถผูตั้ง10ปีนะ02นะครับ662 6555จากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
ครับอ่ะดูประวัติของคู่เอกนะครับฝ่ายแดงเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ครับนายธนพลโพพันธ์นะครับ22 ปีครับดาวดังของจังหวัดชุมพรหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับเสียสุรัตน์ทัพทิมนลินนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อสุรัตน์ครับนักชกใน สองคนเลยครับทั้งปืนกลต่อสุรัตน์ครับแล้วก็ปกรณ์นะครับ PK แสนชัยมวยไทยยิม90 ครั้งชนะ75แล้วก็แพ้15 ครั้งครับส่วนฝ่ายน้ำเงินพีระพัฒน์มวยเด็ด789นะครับ นายพีระพัฒน์อินอลามครับ21 ปีจากอุบลราชธานีดีกรีนี่เคยเป็นแชมเปี้ยนนะครับรุ่นแบนตัมเวทของ True for You ของเราครับหัวหน้าคณะผู้จัดการครับพี่อึ่งอุบลครับคุณสมชายใจชอบแล้วก็มีหนุ่มแบงค์ คุณจิรชัยวชิระรัตนวงศ์พร้อมด้วยทีมงานมวยเด็ด789ครับคุณหมูแล้วก็คุณป๊อปนะครับทีมงานมวยเด็ด789ให้การสนับสนุนไฟนี้ฟิตซ้อมเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์จ่าติ๊กที่อุบลราชธานีครับนักชกในดวงใจนี่โอ้โหดาวดังครับปวลิตเสถียรยืนยง68 ครั้งชนะ64แล้วก็แพ้4ครั้งครับ
เริ่มยกแรกมานี่เดินขยับเข้าหาเลยนะครับพีระพัฒน์โอ้มีลูกเตะเจาะยางนะครับแล้วก็ต่อยหมัด ดูว่าไม่รีบร้อนแล้วครับเพชรน้ำหนึ่งรูปร่างนี่สูงยาวได้ลอยกว่านะครับชกในเกมตั้งรับอยู่นะครับมีหมัดหน้านี้คอยแย่คอยรบกวนเอาไว้คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่เชื่อว่าเกมการชกนี่น่าจะเบียดชิงจังหวะออกแข้งแรกกันอย่างสนุกเร้าใจแน่ครับ
นี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านพลตำรวจตรีนะครับวิชัยสังประภัยนะครับดูรายการนี้อยู่ด้วยนะแล้วก็อุทัยทัพอาสานะครับนี่ป๋าออสด้วยนะป๋าออสบ้านไทยฮัทด้วยนะแล้วก็ป๋าปีของเราด้วยนะครับนี่โอเชียนคาบาน่าอยู่ที่งามวงวานนี่เหมือนกันนี่แหละอยู่ในรายการของเพชรยินดีของเรามาโดยตลอดเลยทีเดียวใน4ไฟหลังนะครับเพชรน้ำหนึ่งรายนี้ชนะเข็มเพชรแพ้เพชรสีทอง แล้วก็มาแพ้เพชรสีทอง2ครั้งครั้งล่าสุดชนะเข็มเพชรอีกครั้งหนึ่งน้ำเงินนะครับพีรพัฒน์นี่แพ้เสาโทชนะนิติกรนะครับชนะนพเดช ช.5 พยัคฆ์แล้วก็ครั้งล่าสุดชนะหารนะครับส.ศักดิ์นรินทร์นะครับ
ครับนี่ครับมาเป็นประวัติฟอร์มหลังครับของนักชกคู่เอกนำรายการของเราทั้งคู่ ยังไม่เคยเจอกันแล้วครับอย่างที่เรียนไว้แหมคลาดกันครับในมวยรอบใหญ่ซึ่งแหมเขาบอกเป็นตัวเต็งทั้งคู่แต่ว่าฝ่ายแดงครับคว้ารองชนะเลิศอันดับ3ไปส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็แหมพลาดท่าตกรอบไปครับมาเจอกันตอนนี้ครับมาหวดขาไปหนึ่งทีพีรพัฒน์มากองเชียร์นี่มวยดังๆเต็มมุมทั้งสองฝ่ายเลยครับขยับขยับเปิดเกมอยู่ครับยกแรก
นี่ว่าพยายามจะขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับ ดูว่าพีรพัฒน์เองก็ต้องถอยร่นเหมือนกันนะครับเวลาเพชรน้ำหนึ่งนี่เดินขยับเข้ามาพีรพัฒน์ที่มีลูกเตะเจาะยางแรงๆนะครับแล้วก็มีหมัดนี่ถือว่า คมนะครับอันตรายนะครับเพชรน้ำหนึ่งเองก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกัน ดูว่าเพชรน้ำหนึ่งชักจะโมโหทำท่าจะขยับเหมือนกันเลยครับจะเดินพีรพัฒน์ มาตั้งรับนะครับแล้วก็คอยโต้หนักๆเกมการชกยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับเพียงยกแรกเท่านั้น
สยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์รวมถึงท่านนายห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับยกที่2เริ่มจะขยับเข้าหาเร็วขึ้นนะครับรูปร่างช่วงชกก็ได้สูงได้ลอยกว่านะครับเพชรน้ำหนึ่ง ดูว่าพีรพัฒน์เองมาชกในเกมตั้งรับมีหมัดหน้าคอยแย่โอ้โห จังหวะบวกหมัดกันแบบนี้นะครับใครพลาดนี่ก็หล่นได้เลยครับ
อ้าว ฝ่ายแดงเพชรน้ำหนึ่งน้ำเงินพีระพัฒน์ มา สีหน้าแววตาเอาเรื่องทั้งคู่ ไม่ต้องห่วงแตกแต่เท่าไรจ่ายเท่านั้นอันตาเซนนะครับ ในห้างวินัยวีระผู้ชงด้วยแล้วก็จิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง หัวไทยนะครับหัวเซิงดูรายการนี้อยู่คุณสายชนชายพัสกุลนะครับอ้าว นี่แหละลุ้นกันเต็มๆอุทัยทัพอาสาก็ลุ้นโอ้โห พวกสายตัดลำตัวบ้านไทยฮัทนี่ของนี่ป่าออสนี่อุทัยไปดูอยู่ที่นั่นอุทัยทัพอาสานะครับมีแต่เพื่อนมีแต่เพื่อนเอ้า ลุ้นล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ นี่แหละครับคู่มวยนะครับโปรโมเตอร์ณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นี่มองดูแล้วมันต้องใกล้เคียงดูดีถึงจะออกคู่มวยมาให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเลยทีเดียว ดูกันทั่วประเทศเลยทีเดียวทางทูยูนะครับมวยมันวันศุกร์อ้าวสีหน้าแววตาของน้ำเงินนะครับพีรพัฒน์ฝ่ายแดงเพชรน้ำหนึ่งขยับขยับแต่ยังทำอะไรไม่ชัดเจน
เดี๋ยวต้องดูครับว่า ขยับฝ่ายแดง ลูกศิษย์ของเสียสุรัตน์ทัพทีมนรินทร์ครับ น้ำเงินลูกศิษย์ของพี่อึ่งอุบลแล้วครับคนรวยเพื่อนแล้วก็มีทีมงานสนับสนุนนี่โดย ทีมงานมวยเด็ด789ครับมาทั้งคุณจิราชัยโอ้ยมาคุณป๊อปคุณหมูฟูลทีมเลยครับมวยเด็ด789เดี๋ยวดูโอ้ยดูมาทักทายกันแบบนี้ครับพี่อาลียก2เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีอะไรดีๆครับ
เรียกว่า แลกกันเจ็บๆเลยนะครับดูว่าเพชรน้ำหนึ่งเองก็มีหมัดมีศอกนี่อันตรายเหมือนกันนะครับพีรพัฒน์เองก็จะประมาทไม่ได้เดินขยับเข้าไปออกแข้งต่อยหมัดเพชรน้ำหนึ่งนี่คอยบวกอยู่ตลอดสู้กันใกล้ๆนะครับไม่ต้องหนี ดูขยับเข้าไปได้หรือไม่ได้นะครับยังทำอะไรกันไม่ถนัดทั้งคู่เลยครับจากฝ่ายต่างดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่ ดูเพชรน้ำหนึ่งมีหมัดหน้าคอยแย่ชกในเกมตั้งรับรูปร่างก็สูงยาวนะครับอาวุธมวยถือว่าจุกจิกใช้ได้เลยนะครับเพชรน้ำหนึ่งพีรพัฒน์ค่อยๆขยับมีแข้งขวายาวๆนี่โอ้อัดเข้าใส่นี่นะครับหมัดมาแล้วนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ
จับพร้อมด้วยสมโอทีครับสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิแล้ววันนี้คุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจเจเพิ่มเติมรางวัลมาให้ครับเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหางอย่างละ 30,000 บาทนะครับสนับสนุนโดยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดนะครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นเนี่ยครับแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยครับว่าเป็นแฟนรายการมวยทางช่อง True4U ช่อง 24มามีโปรโมชั่นส่วนลดมิกเซอร์ให้ถึง 50% เลยครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจครับต้องขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่3นี่ออกมาเปิดเกมกันเต็มตัวด้วยกันทั้งคู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเพชรน้ำหนึ่งนั้นต้องอาศัยสภาพร่างกายความสดที่เหนือกว่าแล้วครับ เดินเบียดเข้าไปขยับเข้าไปโอ้โหแต่ว่าพีระพัฒน์นี่มีหมัดฮุกซ้ายนี่คอยบวกอยู่ตลอดนะครับแล้วก็แข้งขวาด้วยเพชรน้ำหนึ่งเองก็จะประมาทไม่ได้ชนอย่างเดียวนะครับต้องชนไปยืนคุยกับพีระพัฒน์นี่ก็จะเหนื่อยเหมือนกันแหละครับ
อ้าว ฝ่ายแดงเพชรน้ำหนึ่งน้ำเงินพีระพัฒน์ มีลูกโต้ พีระพัฒน์น้ำเงินนะฝ่ายแดงเพชรน้ำหนึ่งชื่อเพชรน้ำหนึ่งไม่เก่งไม่ได้นะครับเจาะยางไปทีนึงเอ้าขวาหลุดเลยแม่มีจระเข้ฟาดหางให้ดูด้วยนะกวางเลี้ยวหลังไปเลยอ้าวฝ่ายแดงเพชรน้ำหนึ่งนะครับน้ำเงินพีระพัฒน์คอยตั้งแล้วมีตีนหน้าคอยถีบไว้เตะก็ยังติด เอา1-2ต่อยก่อนนะครับให้เปิดการ์ดเอาซ้ายไป ขยับพีระพัฒน์ก็ มาลำหนักมาลำหนัก เพชรน้ำหนึ่งเอาขยับโยกไปอีกโยกไปหน้าอย่าลอยนะอ้าวมีทีบเบิกทางเอาไปก่อนนะครับเพชรน้ำหนึ่ง เอามานายล็อกแล้วล็อกแม่พีระพัฒน์ก็ล็อกแขนเลย โอ้ตีไม่ได้นะครับ เอา ขยับไปเรื่อยนะครับเพชรน้ำหนึ่ง พีระพัฒน์แกกาดไม่ตกด้วยไม่รู้จะช่องจะเข้าอีกท่าไหนเอ้าซ้ายไปสวยพีระพัฒน์ อ้าวล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้เลยนะครับอ้าวตียังไม่ได้นะครับ
อาจารย์อลันนุชกลางแกะแยกบอกกลางเวทีก่อนครับ นี่ครับเพชรน้ำหนึ่งไม่สนครับเดินเปิดเกม พีระพัฒน์แกก็ประเภทหลากหลายหลากหลายครับนอกได้ในมีนี่ครับหาจิ้มหมัดไปก่อนครับเพชรน้ำหนึ่งโอ้ยดู นี่ครับประเภทเกรด A ระดับแชมเปี้ยนครับ ดูแก้ลูกแก้ลูกกันครับกรรมการอลันบอกกลางเวทีก่อน
เตี้ยกว่าเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าอาวุธมวยนะจุกจิกนะครับมีทั้งหมัดทั้งศอกดูนะครับวงในนี่ก็ล็อกเอาไว้เลยตัวเล็กก็จริงนะครับแต่จังหวะล็อกนี่ล็อกแข็งแรงทำให้เพชรน้ำหนึ่งนั้นพยายามจะเดินเบียดปล้ำในแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันโอ้โหดูโชว์แล้วนะครับพีระพัฒน์อาวุธมวยก็จุกจิกด้วยพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
โดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดครับ21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ตอนนี้ต้องขอบคุณกับคุณอดิเรกศรีประทักษ์พร้อมด้วยท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มจะเบียดจะชนเร็วขึ้นแล้วนะครับมีหมัดมีศอกนำมาก่อนแล้วก็จะปล้ำในพีระพัฒน์ก็คอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับดูว่ายังประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับพีระพัฒน์ไปถอยตั้งรับนี่โอ้โหเปิดเกมเต็มตัวแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งโอ้มาโดนพลิกเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกครับ
แม่ โอ้โห ต้องคิดเร็วทำเร็วแล้วคิดช้าทำช้าไม่ได้การแล้วนะครับเพชรน้ำหนึ่งเอ้าโยนไป แม่พีระพัฒน์วันนี้สวมบทพระเอกเลยอ่ะ เอ้านายแกก็ล็อกแกก็กันไว้ด้วยนะครับเพชรน้ำหนึ่งยังตีไม่ได้ เอาไล่อีกเพชรน้ำหนึ่ง เอา ชนไปเอาซ้ายของพีระพัฒน์ เอาต่อยพุงต่อยพุงเอามันต้องอย่างนั้นต่อยลำตัวให้ขาตายก่อนจะได้ถอยไม่ออกเอา เพชรน้ำหนึ่งชนแล้วฮุกซ้ายของพีระพัฒน์ เอานายล็อกไหมถอยตัวตีไปดอกหนึ่งเอาเริ่มมีเฮฮาปาร์ตี้แล้วนะครับเอาเพชรน้ำหนึ่งลุยอีก เอาพีระพัฒน์ซ้ายมาเพชรน้ำหนึ่งขวาไปเอาโดนโต้ แม่ ยกนี้ต้องรู้อย่างเดียวนะครับเพชรน้ำหนึ่ง โมตาช้านี่ไม่ทันกินนะครับพีระพัฒน์แกปลายไปตลอดเลยทีเดียว
นี่ครับแต่แฟนๆหลายท่านอ่านว่าแม่เดี๋ยวดูระบบหายใจน้ำเงินจะเป็นยังไงครับเจอเปิดเกมเข้าใส่แบบดุดันแบบนี้มาเพชรน้ำหนึ่งชักเครื่องติดแล้วครับตอนนี้แม่อุแม่มวยเอกชุมพรโอ้ดูติดเข้าไปติดเข้าไป กรรมการอลันแกะแยกออกมาก่อนครับ
โอ้โหเวลาเบียดเข้ามาเร็วเข้ามานี่แฟนมวยนี่เฮกันสนั่นไปแล้วนะครับตอนนี้เพชรน้ำหนึ่งดูว่าพีรพัฒน์นี่โดนจิ้มลำตัวนะครับแล้วก็เพชรน้ำหนึ่งถึงตัววงในลำตีแล้วก็เริ่มตีได้เจ็บๆแรงๆเหมือนกันเสียงเชียร์นี่สนั่นเวทีครับพีรพัฒน์จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับมาถึงตอนนี้นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้แล้วนะครับมวยคู่นี้
เอาชนอย่างเดียวเพชรน้ำหนึ่งซ้ายไปแทงไป นายล็อกไว้เอาเด้งตีอีกดอกหนึ่งยังตีไม่ถนัด พีรพัฒน์นี่เอา ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ออกข้างนิดนึงโอ้ปักศอกไปทีนึงล็อกไว้อ่ะแม่ลูกนี้นะครับสวยไม่ฟาวนะครับไม่ฟาวเอาไล่อีก มาเพชรน้ำหนึ่งวันนี้พีรพัฒน์สวมบทพระเอกเลยอ่ะ โอ้พอตั้งรับ โอ้ตั้งรับนี่ดูดิอะไรๆก็ดูดีไปหมดนะครับพีรพัฒน์ มีตีนหน้าคอยยกตั้งกำแพงไว้ต่อตลอดเลย แม่เพชรน้ำหนึ่งเหนื่อยเลยนะครับ โอ้ดูทำไม่ได้เลย โอ้พีรพัฒน์วันนี้ดูดิฉายแววเลยนะครับออกข้างไปนิดนึงหมดยกที่4
789 คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ รวมถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับ โดยในหัวมินนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ครับ โดยคุณวิเชียนสมภพลุงโลดครับ ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาตามกันต่อยกสุดท้ายนะครับมียาฉีดมา 500,000 บาทเลยนะครับโอ้โหดูว่าจะเอาไปได้หรือเปล่านะครับพยายามจะเบียดต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วครับเพชรน้ำหนึ่งพีรพัฒน์นี่สวมหมวกกันน็อกแน่นนะครับไม่ประมาทนะครับมีหมัดหน้าคอยแย่เอาไว้แล้วก็แข้งขวาโอ้ดูนะครับมาแรงๆทั้งนั้นแหละครับก็ยังประมาทไม่ได้นะครับถึงตอนนี้
เอา เพชรน้ำหนึ่งแดงนะครับน้ำเงินพีรพัฒน์ แม่ก็ดูดิกระลากขาเลยอ่ะ500,000นะ500,000นะ เพชรน้ำหนึ่งถ้าทำได้นะครับ ได้รับการชูมือนี่500,000เลยนะ ถ้าได้500,000นี่โหฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกนี่มาทันที มาหาทันทีเอายังโอ้โหดูดิ แม่พีรพัฒน์แกชกแบบพระเอกเลยอ่ะโอ้ ถ้าการคอนี่10,000จะอัตซินเลยนะครับเพชรน้ำหนึ่งแดงน้ำเงินพีระพัฒน์ โอ้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับ
ครับเดี๋ยวต้องดูครับ มาเงินรางวัลพิเศษอัดฉีด 500,000 บาทครับ สำหรับฝ่ายแดงตอนนี้ก็เสียเปรียบอยู่แล้วครับต้องลุ้นครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่ใส่เลยครับกำปั้นกำปั้นครับแม่หมัดศอกหมัดศอกติดเข้าไปครับเพชรน้ำหนึ่ง
ก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่แล้วครับดูนะครับยังไม่ยอมง่ายๆกับรางวัลอาชีพ 500,000 บาทนะครับให้กับเพชรน้ำหนึ่งขยับเข้าไปฮุกซ้ายพีระพัฒน์นี่ดูมั่นอกมั่นใจนะครับมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะแล้วก็วนไปรอบๆเวทีไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับดูว่าจะแม่นขนาดไหนเท่านั้นเลยครับมาถึงตอนนี้เพชรน้ำหนึ่ง
เอา โอ้โหวันนี้ออกสตาร์ทมานี่ก็ไปเลยนะครับทางพีระพัฒน์ อ้าวซ้ายสวยออกสวยตลอดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็นึกถึงโตโยต้านะครับ ต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโอ้ยมาเลยฮิรันม้วนแผ่นดินนะครับทางเพชรน้ำหนึ่ง แต่ยังทำอะไรพีระพัฒน์ไม่ได้พีระพัฒน์วันนี้โอ้โหพระเอกเลยอ่ะ นี่แหละครับมาออกอะไรเราก็ดูดีไปหมดเพชรน้ำหนึ่งเหนื่อยเลยนะครับปลายยกสุดท้ายแล้ว นี่แหละทูพยูนะครับมวยมันวันศุกร์ เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยต่างๆนี่ แล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์ แล้วก็ผู้ที่สนับสนุนนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ แล้วก็อย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับหมดยกสุดท้ายรอสักครู่นะครับรอสักครู่เดียวฝ่ายแดงก็คือเพชรน้ำหนึ่งน้ำเงินพีระพัฒน์ แม่แต่ว่าแฟนมวยก็ยอมจำนนแล้วนะเพราะว่าดูกัน ก็ทุกยกเลยว่างั้นเถอะ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีอารันนุชกลางนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ น้ำเงินนะครับน้ำเงินพีระพัฒน์นะครับมวยเด็ด789ชนะเพชรน้ำหนึ่งนะครับต่อสุรัตน์ไปอย่างม้วนเดียวเลยนะครับม้วนเดียวขาดท่อนเลย